สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่อาคารระบายน้ำล้นนะครับ วันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็มาตกปลากันเพียบเลยนะครับที่อาคารระบายน้ำล้นนะครับ คือเปิดเต็มที่นะครับระบายน้ำเพราะว่าน้ำ นะครับน้ำล้นนะครับเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทางท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ไปถึงพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็จะพบกับน้ำที่มากขึ้นนะครับก็เฝ้าติดตามฟังข่าวน้ำนะครับผม ที่ทางเขื่อนนะครับได้ปล่อยเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่า น้ำเหนือนะครับมาเยอะมากนะครับมา เต็มเขื่อนนะครับ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ประตูระบายน้ำนะครับอาคารระบายน้ำล้นทางเขื่อนเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดบานก็เปิดเต็มที่เลยนะครับผม ทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ได้แจ้งนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับผม ให้ติดตามเฝ้าระวังนะครับผม ปริมาณน้ำที่ เพิ่มขึ้นนะครับผม ประชาชนที่อยู่ทางท้ายเขื่อนนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับผม สระบุรีก็เฝ้า ติดตามนะครับ ข่าวเกี่ยวกับน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นะครับ คลิปนี้เจ๊เอ๋ก็มาถ่ายภาพนะครับผมอาคารระบายน้ำนะครับมา ให้รับชมนะครับผม น้ำแรงมากครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจ๊ะเอ๋ Channel ทำกินทำขายสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับผม ท่องเที่ยวนะครับบ้านๆกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับอาจจะไปเที่ยวจังหวัดอื่นบ้างก็ฝากให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.